บ่ตัวใดก็ตัวหนึ่ง
ครับ <laughs> มันต้องเข้าแล้วแต่ว่าเข่าสองตัว
อยู่ในนี่ล่ะอยู่ในนี่ล่ะ เข้าเข้าสองตัวน่ะที่ที่ที่เราตรงได้นี่เข้าสองตัวแต่ว่าที่ได้ตาอีหลีของตาของผู้ใดมาร่วมกันแล้วตาเลาสิหาบเมือ
อ่า ครับ ครับ
กับของเรานี่แม่นบ่ล่ะ
อื
แสดงว่าเราได้แล้ว
ม ครับสวัสดีครับแม่สวัสดีครับ
สวัสดีแม่ประนอมครับพี่น้องเอฟ
สวัสดีค่
ซีทุกท่านครับ
ครับผมมื่อนี้ก็ตามแนวทางของแม่แม่นี่ให้เขามาสองงวดติดแล้วจนว่าน่าเชื่อเลยเพราะว่าเราสิตีของเราเองเราฝันเราตีของเราเองแม่น
ะ
อ่า
ทุกครั้งเนี่ยอืม
วันเองจริง
เออฝันเองตีเองแต่เฮากับกับ เอฟ ซี กับตีซอยน้ำเนาะ
อ่า
เพื่อว่าถ้าเป็นโชคลาภบ่ว่าเฮากับบ่ฮู้จักว่าอ่าสิสิถูกใจ เอฟ ซี บ่นะแต่ว่าคุณแม่ตีปุ๊บนี่คืองวดที่แล้วเนาะเป็นจังได๋ก็แม่งวดที่แล้วคือตีว่าเก้าศูนย์
ก็ศูนย์ก็เหรียญ
เออเหรียญ
ค่ะ
อ่าเพิ่นเพิ่นเอาอีเหรียญมาใส่ก่อน
เพิ่นเอาเหรียญมาให้เป็นหาบกะตา
อ๋อหาบกระตาเลยคิดยังไงคนเป็นเก้าศูนย์บัดนี้แม่
เอ้าก็เหรียญก็ศูนย์เนาะก็คิดว่า
<laughs> มันเป็นหาบไหม
หาบก็ห้า
เออ
เหรียญก็รัชกาลเก้าที่ห้าก็ว่าไป
โอ้ครับอืม
ก็เลยตี
อืม
เก้าศูนย์ห้าศูนย์ค่ะ
โอ้เหรียญอ่ามันเป็นกลมๆมาดิตีสองตัวเนี่ยบ่ตีหลาย
เสียง เสียงดังๆจะหน่อยได้ไหมเนาะเพราะว่า
ตี ตีเก้าศูนย์นี่ตัวใดก่อนแม่
อยู่ข้างถนนพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านเสียงชวนเซียนชวนเซียน
ครับก็ขออนุญาต เอฟ ซี ด้วยครับเด้อเพราะว่าอยู่ติดถนนเพราะว่าร้านคุณแม่นี่เป็นร้านขายอาหารตามสั่ง
แม่น อ่า
อ่าเพิ่นสิขายอาหารอยู่บ้านหัวคู่นี่เป็นประจำบ่ฮู้จักว่าเพิ่นปิดสองทุ่ม
อ่า อ่า
เลยบ่ได้มากินข้าวนำยามมื้อแลง
ผู้ใดสิไปเป็นเพื่อ
เออผู้ใดที่ไปเหือแวะมาจอดได้ครับอ่าอ่าอาหารตามสั่งได้มีทุกอย่างนะครับเนาะ
กินข้าวอาหารตามสั่ง กับข้าวก็แซ่บ
โอ้กินแล้วบ่จำจนอืมอยากมากินอีกคนนะว่าได้ไป
แนวทางกับแม่น
แม่น
กินข้าวพร้อมได้โซ่พร้อม
แม่นสองงวดแล้วที่ติดติดมานี่นะครับเนาะหาหนึ่งกับเต็มเต็มบ่ได้กลับเลยเก้าศูนย์
อ๋อ อยู่บ้านเขา บ้านนั้นก็
บ้านหนองหัวคู่
บนน้องหัวคู่
ครับผมอืมอ่า
อืมพี่น้องจะชี้นั่นใดจะไปเป็นพื้นหิวเข่าไปหน่อย
เออแวะมาครับเนาะเยี่ยมเยียนได้มียำมะแรงมีฮอดไอ้เอียงก่อนเพื่อเอิ้นนี่อัน
แวะเวียน ตลาดปลา
เออหมอนี่ไหม
ตลาดเลี้ยง
อันนี้ยังก็ทอด
กล้วยกล้วยทอดกล้วยทอด
กล้วยทอดนี่ <laughs> มีกล้วยทอดยำมะแรงพร้อมอืม
กล้วยทอดก็มีเบิดมื้อค่ะ
เขา
ยำเว้นนี่มีมีฮอดน้ำแข็งใสโอ้
อืมหลายสิ่งหลายอย่างเนาะ
เออ หลายสิ่งหลายอย่างครบวงจรแต่ว่าคุณแม่อยู่ผู้เดียวต้องทานนี่ยักหน่อย
อืม
บางทีได้มานอนทากิน <laughs>
รูปแบบแนวทาง
ครับผม
งวดที่ผ่านมาเพิ่นไม่โชว์ไม่ใช่ป่ะ
อ่า ครับมีโชคมีชัยคืออ่าสองตัวบนสองของคุณแม่นี่ส่วนหลายเป็นบนแล้วแม่เนาะ
อืม
ค่ะ
อืม
สองงวดซ้อนเลยใช่ไหมคุณบอก
แม่นค่ะ
โอ้สองงวดซ้อนแล้วลุ้นงวดที่สามกันพี่น้อง
เอามาลุ้นงวดที่สามว่าคุณแม่ที่ฟันว่าจังไดบัด
แม่ฝันว่าไงครับ
ฝันว่าได้ไปเอาปลาข่อว่าซั้น
อืม
ปลาข่อมานำน้ำไหลก็ว่าก็ตรง
โอ้น้ำขึ้นบ่แม่คือจั่งใด
จักน้ำขึ้นน้ำลงแต่ว่าหั้นว่าน้ำไหล คือจั่งอยู่นานี่ล่ะพากันไปเอากับตา
ครับ
ครับ
ว่าไปเราไปเอาปลาว่าซั้น ปลาน้ำไหล
อืม
ปลา อั่น ขึ้นมาว่าซั้น
อ๋อ
ไปฮอดก็เห็นปลาจุโลจุโลมาแล้วก็เอากะคุเอาหยังต่งเอาก็หั้นว่าได้อยู่ ปลาข่อก็ตัวใหญ่ใหญ่ดอก
โอ
อืม้
อืม
ค่ะ ได้เต็มหาบเต็มตาพากันหาบมา
ครับโอ้ได้หาบ่ติแม่
ได้หาบมาพู้นแหล้ว แอ๋แอ่น
ปาดโธ่อืม
ก็คิดว่าคันได้จั่งซั้นก็มีโชคมีชัยอยู่
อืมครับครับแม่ฝันลักษณะนี้สิมีโชคใหญ่แม่นบ่
แม่น แม่นค่ะ
อืมครับ
ฝันว่าคนในป่าแล้วพี่น้อง
เออฝันได้ปลาปลาหยังแม่
ปลาข่อปลาข่อเบิดเลย
ปลาคอ
ปลาข่อมีตัวใหญ่ใหญ่
ปลาคอใหญ่
อืม ปลาข่อใหญ่
เออ
ตัวซ้ำทับแขนหมดเลยพี่น้องธรรมดาธรรมดาเลยพี่น้องเอาคู่ไปจ้องเอาเนาะ
โอ้ อืม เออ เอาเอาอันเอาคุนี่คุเฮ็ดจั่งใดแม่คุตรงตรงแบบใด
ก็คู่ก็ตะ ตรงแล้วเห็นมันไหลมาก็ตรงมันก็เข้าโลดแหม
อ๋อ
ก็เข้าจุโลจุโลโลด
โอ้เข้าโลด
เออ
โอ้
จะหมานี่เลยนะพี่น้องฝันเนี่ย
เข้าพร้อมกันเลยไหมแม่
แม่น ก็ไล่กันเข้ามานี่ล่ะ
ที่เข้าปลาสองตัวน่ะเข้าพร้อมกัน
แม่น
มันมาพร้อมกันสองตัวแม่
แม่น คู่กันมา
ครับ มันตีคู่กันมาเลย
แม่นค่ะ
เอาปลาตีคู่กันมาเด้อครับพี่ครับ มันบ่ออกไปไสเลยเข้าในคุเลย
แม่น เข้าในคุ
บ่ดี
ฝันจองว่าแม่กับฝันเห็นป่าเห็นปิง
เออ เออเอาตรงวดดิแม่ตรงวดดิ
ต่องวดฝันเห็นอีปิงกัด
อ๋อ
อืม
ค่ะ อีปิงกัดหัวโปรตีนนี่ล่ะขอโทษเด้อ
โอ้ครับผมเอาบ่เป็นหยังครับผมอืมธรรมชาติเนาะอืมปีงกัดหัวบ่ตีน
<chuckles> ค่ะ
เอ้าแม่ตอนตอนคือบ่บอก
ปิงก็สิบ่แปดอยู่บ่ <laughs> ปลาก็สิบ่แปดคือเก่าบ่
เออเนาะ
อันนี้คิดเอาเด้อตีน่ะ
เออ ครับ
เป็น
<chuckles>
เอา
เป็นแนวทางพี่น้อง
เออ
ไปพิจารณาเอา
เอาเอฟ ซี ตีน้ำเนาะครับเนาะเพราะว่าป่ามีสองตัวร้อยจุลูจุลูมาเอาหัวเขานี่คุกึบอันหนึ่งครับอยู่ที่ครับ
ค่ะ
อืมกับฟังเบิ่งและก็ตีเอา แต่ว่าที่ให้คุณแม่ตีให้ว่าที่เป็นตัวใด
ปลาได้ๆบ่เนี่ยปลาเล็กตัว
โอ้ แต่ที่แม่ต่งเอานี่มันก็เป็นสองตัวเนาะ ที่ว่าเขาก็คู่ แต่ว่าของตาหั้น ตาก็หันหลังให้เนาะ พอกลับมามันก็เต็ม เต็มกระสอบเต็มหยังหาบมาแล้ว
ปัดตุ๊
โอ้ว
ใส่สอบใส่หยังจนว่าได้หาบขึ้นมาจากน้ำเนาะ
โธ
อืม่
อืมไปหาบเอาป่าบนเด้อครับอยู่ที่ครับบ่ธรรมดาเนาะครับเนาะอืมบัดนี้ความความฝันของแม่นี่แม่สิคันมันตีเป็นเลขสิตีเป็นตัวใดครับ
อืม แม่ก็คิดว่าเนาะก็จักว่าสิเป็นจั่งใดก็บ่รู้จักล่ะ
อืม
อันนี้ความคิด
เป็นแนวทางเหรอ
อืม
ความคิดแม่
ครับผม
หาบ หาบก็ห้าเนาะ
ครับ
อืม
ปลาก็แปด
อืม
ครับ
อืม
ก็สิบ่
แค่หาจิ
แปดห้าบ่
อืม
ผู้หาบก็ห้าอีกห้าหก
เออ
ก็สิบ่ห้าแปดห้าประมาณนี้บ่ รึห้าแปดหก้ประมาณนี้บ่
โอ ครับผม อันกระคุบ่เอาบ่แม่
ผมพูดมันก็ไปศูนย์
อืม
แม่น
เออปากมันกลมๆ
ตีแปดห้าศูนย์เนาะ
ป่าเนอะ
แปดหาศูนย์นี่
อืมแม่ว่าอย่างไรคือบ่
คือ
คือเวิด
ตีตีไปตีไป <chuckles> บ่ตัวใดก็ตัวหนึ่ง <laughs> อยู่ในนี่ล่ะอยู่ในนี่ล่ะ
เออ ครับ มัน ต้องเข่าแล้วแต่ว่าเข่าสองตัว
เข้าเข้าสองตัวนั่นที่ที่ที่เราตรงได้นี่เข้าสองตัวแต่ว่าที่ได้ปลาอีหลีของตาของผู้ใดมารวมกันแล้วตาเลาสิหาบเมือ
อ่า ครับ ครับ
กับของเรานี่แม่นบ่ล่ะ
อืม
แสดงว่าเราได้แล้ว
ครับเลขเข้าได้แล้วสองตัวนี่
แต่แต่ว่าเละเละเราอยู่เหรอเนี่ย
เออได้สองตัวปลาเขาคู่สองตัวเด้
หรือสิแปดแปดห้าบ่หรือสิจั่งใด
เออ เป็นไปได้ได้แม่อืม
เป็นไปได้ดิ
อ้อ
เป็นไปได้
เพราะว่าเอาง่ายๆพี่น้อง
แปด
เอฟ ซี ว่านี่มัน
แปดแปดห้าหรือว่าห้าห้าแปดประมาณนี้
ครับ
อ๋อครับครับ
แม่นบ่
แม่น
ผมครับอ่าได้
อ้อ
เพราะมันสัญจรเนี่ย
เออ
อ๋อสิเป็นแบบนี้เดะ
ครับผมอืมเออ
เนาะ
ครับ
เพราะว่าตาก็เป็นผู้หาบตานี่ก็หกอยู่แล้วห้าอยู่แล้ว
ครับ
ครับ
หาบอีกก็ห้า
อืม
ห้าห้าแล้วก็แปดแม่นบ่ล่ะ
ครับ
อ๋อครับผม
มันก็สิเป็นแบบนี้อยู่แล้ว
เออครับผม
อืม
หรือว่าเราสิเอาแปดไว้ข้างหน้าหรือว่าเราสิเป็นแปดแปดห้าประมาณนี้ถ้าถ้าสมมุติว่าเราบ่หาบ
อ๋อ ครับผม
ถ้าเขาหาบก็เป็นห้าแปดห้าประมาณ
ห้าแปดห้า
อืม
แปดแปดห้า
อืม
อ๋อครับ
แม่ก็คิดว่าได้เท่านี้ล่ะ
ครับผม
แขนเป็นแขน
แขนเป็นแขนได้สองตัวคือเก่า
นี่
อืม
อืม
ถึงจะฟันจะได้ไม่แห้ง
เพราะว่า อ่าแปดแปดหาครับหาแปดหาก็ได้สองตัวคือเก่า
ได้สองตัว
อืมมีมีแค่นั้นเนาะอืม
รุ่นงวดที่สามกันพี่น้อง
งวดที่สาม
เนี่ย
งวดนี้ปลาร้อยเขาคุสองตัวอ่า เอฟ ซี ฟังกะคักเด้อครับเด้ออืมบ่แม่นเอาทั้งหางเขาได้เอาหัวเขาซ้ำ
อืม
มันมาน้ำน้ำบ่แม่
มานำน้ำลอยมานำน้ำเลย
อ๋อไหลมาน้ำน้ำเลย
ไหลมานำน้ำเลย
เอาแล้วแต่ผู้บางคนที่ตีน้ำเป็นหยังเด้อครับเด้อแต่ว่าคุ
คุณแม่เขาตีมาแล้วเป็นแปดห้าแปดหรือแปดแปดห้าประมาณสินะพี่น้องพิจารณาเอา
เออเป็ด เออ อืม เอาเขียนไว้แล้วบ่เขียนไว้ที่แม่ที่ลืมดิอืมเขียนไว้ก่อนเนาะครับเนาะ
เดี๋ยวแอดเขียนมาให้พี่น้อง
อืมให้คุณแม่เขียนให้เพราะว่าตัวนี้เลขแปดแปดห้าเนี่ยโอ้คันคุณแม่ปล่อยออกไปนี่หาซื้ออะไรบ่น้อยเนาะเพราะว่าสองงวดส่วนหลายที่เป็นบนของคุณแม่เนาะเป็นบนมาตลอดสองงวดแล้ว
เป็นบ่ ค่ะ
ครับผมเข้าตรงๆเลยบ่ได้กลับเลยครับนี่นะครับ เอฟ ซี ครับกะคือว่าแม่ประนอมเนาะครับเนาะฝันนี่แม่นมาตลอดงวดนี้แต่ว่าฝันอย่างเดียวว่าลงไปเอาปลาในน้ำเท่านั้นมันแปลกๆกว่างวดทุกทุกครั้งคืองวดนั้นเอาเสียมซับหลังงูบ่แม่
แม่นงวดที่งวดแรก
เออ เออ
งวดที่มาเว้าทีแรก
เออเสียมซับหลังงูก็ว่ากันดีบอกว่าบ่เสียมก็สิบ่เป็นหนึ่งบ่แม่ก็ว่าอยู่ดิอืมแต่ว่าคุณแม่เพิ่นก็ตีเป็นหาหนึ่งอยู่
แม่น
อืมแต่ว่างูเพิ่นบ่ตีเอาเพิ่นเก้าห้าหนึ่งเลยแล้วงวดนั้นคันตีสามตัวเก้าหาหนึ่งเต็มๆเลยครับอืมเกือบลืมเขียนอืม
แล้วแล้วแม่
อืม
ตัวใดนี้
นะแม่ประนอม ครับอ่ะครับ เอฟ ซี ครับอันนี้คือคุณแม่เพิ่นเพิ่นเพิ่นฝันและเพิ่นตีของเพิ่นเองเด้อครับเด้อเพราะว่าให้เพิ่นตีเอาเนาะครับเนาะ เพราะว่าเพิ่นตีเลขแม่นครับอยู่ที่ครับปกติแล้วอ่าก็เคยเคยเว้าอยู่ดอกว่าแต่ว่าเพิ่นถึงตีแม่นกว่าเนาะครับมาแอดก็เลยว่าเสริมเข้าไปซื่อๆครับ เอฟ ซี ครับอ่าของคุณแม่ประนอมสองงวดงวดนี้งวดที่สามครับอยู่ที่ครับอ่างวดที่สามนี่ได้ แปดแปดห้านะครับห้าห้าแปดเพราะว่าได้หาป่าว่าสันว่าเพิ่นว่าเพิ่นว่าแฟนเพิ่นได้หาป่าเนาะครับเนาะแต่ว่าตัวของแม่ตรงเอาป่าสองตัวลอยเข้ามานะครับเออลอยเข้ามาในกระคุมันหัวซุปเขากระคุเลยว่าสันว่าแต่ว่าความคิดของแอดก็ศูนย์แปดห้าแล้ว เพราะว่าอย่างว่าที่เพราะว่ามันลอยเขากระคุด้วยครับหัวลอยเขาเลยเนาะครับเนาะ ก็ เอฟ ซี ก็ให้ใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับเด้อมากกะจัดขัดกระพานนะครับเนาะมักชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กับทางช่องผู้เฒ่าพารวยพอสวัยพารวยนะครับ เอฟ ซี ครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไปเพียงเท่านี้ครับพบกันใหม่ในคลิปหน้าขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับสวัสดีครับแม่ครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับ